ขณะที่มีม้าลายอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีกล้ามเนื้อแข็งแรงกำยำ สามารถวิ่งหนีสิงโตได้สบายๆ มันไม่มีวันถูกสิงโตกัดกินใช่ไหม แต่ถ้าคุณฟังเรื่องนี้แล้วคิดว่า ยิ่งมีกล้ามเนื้อแข็งแรง ยิ่งดียิ่งมีโอกาสอยู่รอดคุณคิดผิดครับ เพราะว่าเมื่อถึงหน้าแล้งจะเป็นฤดูอพยพฝูงม้าลายต้องเดินทางเป็นพันๆกิโลเพื่อไปหาพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากกว่าเดิม ไอ้ม้าลายตัวที่แข็งแรงกำยำ มันจะหมดแรงก่อนม้าตัวอื่นนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อยิ่งแข็งแรงเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งใช้พลังงานสูงมากขึ้นเท่านั้นนะครับสุดท้ายมันก็จะเหนื่อยล้าแล้วก็หมดแรงเดินต่อไม่ไหว แล้วก็ถูกสิงโตกินเหมือนกับม้าตัวที่อ่อนแอนั่นแหละครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่ม้าลายต้องการ ไม่ใช่แค่ความสามารถในการวิ่งเร็วอย่างเดียวแต่ต้องวิ่งทนด้วย คือต้องสามารถวิ่งเร็วกว่าสิงโตแล้วก็วิ่งได้ไกลวิ่งได้นานไม่หมดแรงด้วย เรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อมันถึงไม่ใช่แค่การทำให้กล้ามเนื้อมันใหญ่โตแล้วก็แข็งแรงจะได้ออกแรงได้เยอะๆอย่างเดียวนะครับแต่มันต้องทำให้มีคุณภาพก็คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแรงกับความอึดความทนทาน